สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีตอนเช้า อาจุมะ
ฮะ เออ
เอา
เอามันมาเป็นน้ำสิ
บอลท่านนี่ก็ได้ไป
เอามันสิได้มาเปลี่ยนไส้รถ ทางมันจื้น
สวัสดีอย่างเป็นทางการครับพี่น้องเอ้ยสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ไปหาเห็ดไปหาหน่อไม้ครับ พี่น้อง หรือว่าสายสารครับน้องนกจะพากันไปไหนมั่วไปหาเห็ดตีน้อง ไปทำงานรับจ๊อบอีกแล้ว
ไปหาเก็บผัก
ไปหาเงินมาซื้อหวยกันพี่น้องเอ้ย นี่ครับทีมงานสายปลาเอาน้องนก
สวัสดีค่ะ
วันนี้เขาไปไหนเหรอ ไปรับจ๊อบ
ไปรับจ๊อบ
ไปรับจ๊อบพ่อแก เนี่ยครับหุ่นชวนเงินละอยู่ข้างข้างโรงงานที่บ่าวเหนือเคยบอกพี่เขาว่านี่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 เจ้าของเฮ้าเนี่ยเนาะน้องนกเนาะ พูดหัวหน้า
โอ้ยบ่คือบ่คือ
<laughs> หัวหน้าว่า อย่างก็สายชัน
ไอ้หยัง
มือเงือออกนี่ไว้เป็นอย่างทั้งมือเพศงานนี่เดินเอามาลงมาที่หลังเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ งานจะมาเกาหลีครับพี่น้องเอ้ย
ดูนี่ มันฝรั่งหายไปแป๊บเดียวมาอีกแล้ว
เออ ที่บ้านเหนือสาวชันกับน้องๆเขามาทายอย่างเหรอ
เก็บมันฝรั่ง
เออพี่ยอดกับพี่มิตรกับ
อืม
พี่ดอนเขาเป็นมาปูเออมาปูนะครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้เป็นมา
เมฆเขา
ปูผักกาดที่เต็มหมดเลยเด้
ปลูกผักกาดขาวสำหรับทำกิมจิอ่ะ
เอ๊ะเปิดเพิ่นมาปลูกตอนไหนวะ
อืมงามเนาะ
แล้วเพิ่นก็จ้างคนไทยเนาะสาวสารเนาะนั่นเนาะหน่อยเนาะ
ไว้ จ้า
เอาหน้าวัดีพี่ไปเลยดิ
สวัสดีค่ะ
<laughs> วันนี้ไปรับจ็อบดิ
รับจ็อบ
รับจ็อบเดิน
พร้อมลุยทำงาน
ไปข้างหลังข้างเนี่ยครับ ทำงานกี่โมงถึงกี่โมงเหรอรับจ็อบนี่
ประมาณเจ็ดโมงถึงห้าโมง
ถึงห้าโมงเย็นครับพี่น้องเอ้ย มันแบบนี้นะปัญหา
โอ้ย
ถ้าพูดง่ายๆเหมือนไปทำงานสวนเนี่ยเนาะ
เออหาสวนละ
ผลคนไทยมารถบัสหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย
มาปลูกกันนี่
เออมาปลูกเนี่ย
เออนะเนี่ยเลยเขาปลูก
วันเดียวเสร็จเลย
เดี๋ยวนี้ก็ทันสมัยขึ้นมีสปริงเกอร์มีอย่างเนาะ สมัยบ่าวเหนือสายสารมาทำงานสวนบ่าวเหนือได้ลากสายยางหดน้ำกับเถ้าแก่เลย
แมนยูสปริงเกอร์
ปักตรงนี้เหรอตัวเองเอา
แม่นแล้วล่ะ
แมน
นี่แหละของหัวหน้าปลูกไว้
โอ้ลูกใหญ่มากเลย
เดี๋ยวเลือกงานเก็บอีกจ้า
นี่นี่เอาแบบนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวตอนเย็น
เราสามไปยังปุ้น
ผมผักกาดสองไอ้
พระเขาต้อง
บักลายเลย
บ่าวเหนือกับ
นี่นี่
น้องนี่หน่อยมาปลูกไว้เดี๋ยว
ตอนแรง
นี่
เดี๋ยวตอนแรงเอาไป
ผักกาดสอง
ยายบอกกินหรอก
อันนี้นับไปแล้ว
บอยายบอกกิน
บอเราไปกิน
เธอสันมุกขอเบ้าเหนือคือเป็นจังซี่วะ
อันนี้ดอกอย่างนี้ ไอ้
เนี่ย
เรื่องหูมาตั้งโดนเนี่ยเป็นวาน้ำที่เขาเอาไปต้มใส่ไก่ต้มสุ่มนะ
อืม
คือต้นพักหนามออมน้ำมูลนี่แหละ
แม่นบ่
เออ
โอ้
พ่อทีน่ะ
อันนี้บักสาลี่ต้นเนี่ยเป็นใบ
บ่ เออ
โอ้ต้นบักสาลี่
โอ้ต้นสาลีปลาตัวนี้
กินได้บ่
เออ
กินไม่ได้
กินมาได้แล้วถ้าว่าพ่นยาแมงหมดแหละ ป้าด ต้นใหญ่ครับ
ถ้าพี่เขายังดูคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยเนี่ยเนี่ยบ่าวเหนือมาลดน้ำอยู่เฮาเนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮานี่แหละ แจมได้มาหาเราดุนานแล้วหน่อยเนาะ
ทำงานโรงงานของเจ้าของ
บอกมาจ้างบ่าวเหนือเขาเด็ดสตรอเบอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
นี่หมักอร่อยล้นหมดแล้วเราพากันไม่เก็บอ่ะ
นี่
หืม
ถั่วหมักอร่อยล้นเต็มพื้นหมดแล้วบ่พากันไม่เก็บอ่ะ
เออ
หมัก
มีละเหลือจักหน่อยละ
โอ้เสียดายเถอะว่าฝนตกใส่
คุณเด
ลูกเดียวเด้
อันนี้มัน
เนี่ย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 หมักไว้มื้อแลงเก็บ
โอ้เราก็มีบันไดขึ้นไว้กินเนาะ
อายาเซโย
เยอะเยอะ
เนี่ยเซล
เดี๋ยวหามาเก็บ
ขอกินได้เฮ้อเสีย
โอ้ลืโอ้ลืนยกีไอ้บายเนี่ย นี่
เนี่ย
เนี่ย มันบักลายเลย ที่กินแล้วมันเอาไว้ทานในตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
คุณนะพี่น้องเอ้ยเริ่มละ เริ่มสตาร์ทแล้วพี่น้องเอ้ยเอาคุณยาย น้องอะไร อ้อมคุณท้ายให้พี่น้องพายเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
สาวอีสานพี่น้องเอ้ยมาถึงก็เริ่มเลยคุณนะสะพายถุงแบบนี้พร้อมนี่พี่น้อง เด็ดยังไงอาจารย์บอกกับพี่มาเนี่ย
แต่นี่เดี๋ยวจ้ะเนี่ยเบิ้ง
อืม
ใบแก่ๆของใบสตรอเบอรี่เนี่ยจ้ะ
ใบแก่ๆกับเด็ดออกแม่นบ่
เออเด็ดทิ้ง มันก็จะอยู่ข้างล่างจ้ะ ใบที่มันแบบเขาบ่ต้องกลางแล้วส่วนมากก็จะอยู่ข้างล่างของกอเนี่ยอยู่จ้ะ
เราใส่ไหน
เนี่ยจ้ะ
เราใส่ไหน
เด็ดลีลงลีลง ใส่นี้แทง
คุณพี่น้องเอ้ยสะพายแบบนี้เต็มอยู่นะ
สวิงไปหาปลานี่สวิงเก็บใบ
อืม
สตรอเบอรี่
เบิ่งน้องนกพี่น้องไอ้ตัวน้อยๆใช่ละแบกถุงพุ่นนะพี่น้องเอ้ย
ลากถุงเพื่อจะไปทอด
อืมคุณ เป็นไดสู้วะ สู้สองนิ้วเนี่ยสู้ๆไว้ใช่ไหมน่ะ
อันยัง
สองนิ้วหรือสามนิ้วสองนิ้วเดียว
เออ สามนิ้วติดคุก
สองนิ้ว
<laughs> ว่าเรียนซื้อ
คุณพี่น้องเอ้ยเต็มถุงอยู่
สองนิ้ว I love you
คุณหัวหน้าก็ ชิวๆพี่น้องเอ้ย
สู้ๆชิว
บอกทั้งบ้านแน่ใช้เงินจะประหยัดแน่ว่าอยู่เนาะ
แม่นอยู่อยู่บ้านใช้เงินประหยัดแน่เด้อใช้อย่างที่อย่างไงก็เบิ่งแน่การหาเงินแน่ใช้ทีละบาทว่ะ
คุณ
อันนี้แค่มารับจ็อบเด้ว่าติ
มารับจอบครับมาตั้งแต่เช้าเลย เฮ้ยแถวไผ่แถวมันไปที่อาจารย์เนาะ อืมเนี่ย สี่คนของหม่องกับเกาหลีสองคนพี่น้องเอ้ยคุณ
เกาหลีคนละหน้าที่สิ
อืม บ่าวเหนือก็มีถุงไฟถุงมันนะพี่น้องเนี่ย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 เฮ็ดแถวไผ่แถวมันไปอย่างนี้ครับ
ได้ยินบ่ ได้ยินพี่นกว่าบ่
ว่า
งานกับบ่หนักดอกจานแบะมันหนักยอดแบกใบไปทิ่มนี่แล้ว
เมียนอยู่ นี่พี่น้อง มันจะตกกับชาวจัน
อืม
เนี่ยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเนี่ยเนี่ยเนี่ยเบ็ดเบ็ดใบแก่ๆละเนี่ย
แล้วก็แกมก็จะอยู่ข้างล่างสุดเลยจ้ะ
อืมอยู่ข้างล่างสุดนะครับ
นี่ใบข้างล่างทิ้ง
แล้วคุณป้าสองคนนะพูดปกตัด ตัดตัดดอกทิ่มนะพี่น้องเนาะ
ตัดดอก ช่อไหนที่ออกเยอะๆว่าสัตว์
เนี่ยเนี่ยใบแก่ๆเนี่ยเนี่ยก้านใบแก่ๆสุด
นี่จ้ะ เนี่ยใบแก่ๆใบที่ไม่สวยแล้ว
มันจะโลกโลกครับพี่น้องเอ้ยโลกขนาดเลย ถ้าเม็ดเทียบมันก็จะเป็นแบบแปลงนี่นี่นี่ บ้านเหนือเขาเริ่มเฮ็ดมาแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปอย่างทีละ ลูกสาวอยู่ข้างบ้านใช้เงินกับประหยัดไปเด้อ
ลูกสาวใด
ฮะลูกสาวแม็ก
<laughs> ลูกสาวแม่ใช้เงินประหยัดได้เด้อว่าสัน
ปันแต่งตัวปันลุงมานะหรือน้องแม็กอะไร มาหาเงินใจค่าหวยครับ
แม่นว่าต่อไป
เอองวดต่อไป
ไปงวดต่อไป
ถ้าเต็มกระสอบนี้ก็เอาไปทิ้งข้างหลังนะอาจารย์แม่นบอก
อืม
มองกล้องอ่ะ คุณน่ะพี่น้องเอ้ยเอาไปทิ้งข้างนอกคุณ คุณหัวหน้าเอาไปทิ้งหมดละ เป็นไงวะเนี่ยหัวหน้าใจเยียว
นี่ละ
กว่าจะมาสุดสุดแถวใจเยียวขาดเนาะ
แม่นกว่าใจมึงมันตึงกว่า
เมียน้องนกเล่นหลากมาพี่น้องเอ้ย นักกว่าคนอีกนักกว่าคนเฮ็ดอีกนะ
นี่แหละเจ้ะ
คุณ
พอหนักเด้จ้ะเจ้ะ
หืม
ปลูกมาแม่งก็ย่องมาที่เขาก็ลากมาน้ำทาง
แม่นอยู่
เติบหนึ่งพุ่นนะ
ใจไปนี่
มาไอ้โยนเนี่ยมา
คันได้ปลาเต็มนี่ก็สิว่าอยู่
หืม ก็มาทิ่มข้างหลังนี่พี่น้องเอ้ย ข้างหลังห้องเลยมันเป็นที่ทิ่มใบทิ่มขยะเลยน้องหน่อยเนาะ
จ้าแม่น
อืม
ประชานก็ของมันเดือดที่มดพี่น้อง
ว่าเป็นอย่างจ้ะเพราะว่าเงินบ้านเนี่ยสาวอีสานได้ปัจจุบันทุกสตางค์ สาวอีสานทุ่มเทมาก
อันนี้ คนละคนละสอง
ไปสู้ต่อไปครับพี่น้องเอ้ย ไปไหนอีกหัวหน้า
เดี๋ยวแม่
นี่เราพี่น้องเอ้ยก่อนจะมาได้เงินเขา ได้วันละเจ็ดหมื่น ยังอีกกี่ชั่วโมงแล้วหน่อยน้องนกเลิกงาน
สองชั่วโมง
อีกสองชั่วโมงครับพี่น้องเอ้ยทำไปก่อน
ชั่วโมง
อืมเพื่อเอาเงินของเพิ่น สู้ๆไปก่อนครับ ดีนะวันนี้
ไม่ไปเอานั่นสิ
ไม่มีแดด พักกินน้ำก่อน พี่น้องเอ้ยหัวกำลังวางแผนกัน
จะวางแผนกันอยู่ว่า
จะโมงก็หน้าเดี๋ยวนี้
ตอนนี้บ่ายสามยี่สิบห้านาที
บ่ายสามโมงครึ่ง
จ้า
ยังอยู่อีซีแถวครับพี่น้องเอ้ย
คือเราก็กะให้เขาแล้วเฮา
อืม
เออ
ละพะไง
คือว่าเดี๋ยวนี้เบรกกินน้ำก่อนเสริมพลังก่อน วางแผนกันว่า ภายในห้าโมงนี่ห้ามให้เกินและห้ามให้ขาดแม่นบ่ เป็นไงนะชาวจัน นั่นล่ะบอกแล้วว่า กว่าจะซื้อหวยให้คิดดีๆ
แล้วก็เสีย
นี่แหละซื้อหวยมันถูกเกิดมาหาเงินไปซื้องวดหน้าคือเขาแม่นบ่
แม่น
งวดนี้จังเหรอ
ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงเว้ย
เจ็ดห้าศูนย์ทำเจ็บแสบเลยแม่นบ่
<laughs> เจ็บเจ็บเลย ไม่เป็นไร งวดนี้ไม่ได้งวดหน้าเอาใหม่
อืม
ไปลุยต่ออีกฮึบหนึ่ง พักเบรกครับบ่ายสาม
เดี๋ยวก็แล้วแล้วเราจะได้กลับห้องแล้ว
อืมสามโมงครึ่ง ได้แต่กลับห้องเลยพี่น้องเลย
อุปกรณ์ทำมาหากินเนี่ยเนี่ย
แล้วเราบอกว่าไปทำบนบอกบอเฮานี่แล้วแล้วเฮ็ดแล้ว
แมนยูฮอดหกโมงให้ก็เบาเลยนะ
เออ
อุปกรณ์นี่ทำมาหากิน
เดี๋ยวจะขอไปใส่ป่าอยู่
อืมสะพายแบบนี้นะ
เอาไปซ่อนป่าที่ได้มูเนาะ
สะพายคือยุจ้อ
ที่หลีได้ได้เด้
หืม
เอาเก็บเนาะไม่ได้บุญมั้ย
ไปสอนป่าได้ทั้งน้ำแล้ว
ฮะ
เนี่ยเนาะเนี่ยสวิงไอ้เนี่ยไอ้
เอาไปเก็บเนาะไม่
นี่
สวิงเอานี่ไปเฮ็ดคือเขาก็ได้ดีเนาะ
โอ้ทีนี้เอาคายไปใส่ก่อนโอ้พี่น้องเอ้ยจะพูดเรื่องปลา เมาเหนือไปซื้อคายมาตั้งแต่ สองเดือนที่แล้วเวลาที่มันมีงานเลยเนาะ ปลาที่นี่ปลายังทันได้กินปลาคายยังลงน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
ป่านนี้ <laughs>
<laughs>
เมียนอยู่
โอ้ย
บ่ทันได้แกะพร้อม
เออ ไปสู้กันต่อรอรับเงินอย่างเดียว
เฮ็ดอีกสองชั่วโมงอีกชั่วโมงครึ่งบอก
อืมนี่ครับสวนสตรอเบอรี่
เนี่ย อันนั้นถ้ายังไม่ได้เด็ดมันก็จะหก
มันจะหกหก
อืมถ้าเด็ดออกแล้วก็เกลี้ยง
มันออกโล่งๆโล่งๆแบบนี้เลยพี่น้องเลย
อืม บางครั้งบางครั้งทั้งสี่คนก็เอาของเพิ่นออกบดพวงเพิ่นนะ
เนี่ย เออ อันนี้ยังไม่ได้ทันไม่ได้เด็ดเนาะสาวจานแม่นวะ อุกแบบนี้พี่น้องเลย
หมดพวงเพิ่นนะ
ถ้าเด็ดมันจะโล่งๆแบบนี้นี่นี่นี่มันจะเห็น
โอ้ ทั้งขอบนี่เป็นไรอีกแล้ว
สู้สู้
ด้วย
โอ้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นไงวะน่ะ เอเล่เลย
เจแรกเลย
กว่าจะได้เงินของมันบ่
มันนี่น่าหากิน
กี่โมงเลยนี่เบิ่งนาฬิกานี่ นี่พี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ห้าโมงห้าสิบห้านาทีเอ้ยห้าสิบสามนาที
สี่โมง เห็นบ่
พี่น้องเอ้ยเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันขึ้นน้ำไหลป่ะ
โอ้นี่จวดขอจวดสักนิดเลย
อ่ะ
อืม
กินได้
เลิกแล้วพี่น้องเอ้ยกว่าจะได้เงินเพิ่นแต่ละมือนะ วันละเจ็ดหมื่นอุ้ยสดคาต้น
ถามว่าล้างหรือยังตอบเลยไม่
มันแสบเพราะเราแกเอาปลาเข้าหูเอาปลาเข้าหูนะสาวฉันเนี่ย เพราะว่าคลิปแต่ก้อนเห็น อย่างวะ พอพี่น้องเห็นเขาแก จริงนะ <laughs> พูดเล่นได้อพี่น้องเอ้ยจะไปหัวซ้ากันเด้อ แซวเล่นสนุกเฮฮะมันม่วนนี่ละมันเมื่อยตอนมันเมื่อยละ เออ ใช่ปะ นี่พี่พี่น้องรถเนี่ยเนี่ยสตรอเบอรี่พันเนี่ย หวานหวานหอมหอม มันกลมๆเนี่ยหอมค่าหอมแน่นอนหน่อยเนาะ อืม หอม
แซ่บค่ะ อื้อหือ
ได้ปะ
ครับ อืมมันนี่บุแดงนี่บุแดง
<laughs> พูนไปหามองแดงคุณ
สาวอีสานบ่มักแดงเนี่ยสาวอีสานมักจังซี่อ่ะ
สสันมัก
เนี่ย มักขาวๆ
ขาวๆ มีเนาะน้องหน่อยเนาะ มันพวกนี้เด็ดไปให้บ่าวเหนือสายสารของเฮ็ดก็อาจจะไม่ค่อยมีเยอะในนี่เนาะ แม่นบ่
ช่วงนี้มันเริ่มชุดใหม่จ้ะ
เพิ่นตัดเพิ่นแต่ง
อืม
แม่นบ่สายสาร
ชุดแรกเนี่ยมันหมดไปแล้วรอบนึง
เออ
อืม
คุณยายสองคนนะเพิ่นตัดทิ้งพร้อมนะพี่น้องเอ้ยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ยเพิ่นตัดนี่ทิ้งเอาพร้อมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลูกแตงไหม
นี่ครับเพิ่นตกแต่งใหม่นะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวเหนือสายสามไปรับเงินก่อนเด้อ โอ้ สายจวบไปรับเงินก่อนเนาะ ไป โอ้พี่น้องเอ้ย เลิกจากงานวานไทยโอ้เมื่อย ไม่คักเมื่อยเนี่ย อาจุมา คุณป้า ปุ่นคนหนึ่งก็ค้างเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บ
ปวดขา
ปวดแข้งปวดขา
ปวดขามากเลย
เลิกงานแล้วครับวันนี้ โอ้พี่น้องเอ้ยวันนี้รับจอบ อย่างว่าสาวจัน มือหัวใต้คลิปเดี๋ยวนี้เป็นเวลาห้าโมง เลิกงานแล้วพี่น้องเอ้ยจะเป็นลม กว่าจะเอาเงินแต่ละบาทครับพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้าถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายค่อยได้ถ่ายดีเนาะสาวสารเนาะเพราะว่าก็ต้องทำงานให้เพิ่นนี่นะครับพี่น้องเอ้ย
อืม
เลิกงานแล้วโอ้น่าไปไหนเนี่ย
โอ้พี่น้องเอ้ย
กว่าจะได้เงินดิ
กูซื้อเงินเขา จักยังไง
เอ้า นับเงินเนาะ
นับเงินนับเงิน
เอาเฮ้ มานับเงินให้พี่มาดู
ไปรวมน่ะเหรอ
จ่ายรวมเลยไม่รู้ได้เท่าไหร่หัวหน้านับเบิ่งเนาะ
ใจครบบ่บุ
อืม
โอ้ย รับเหมาเดี๋ยวมื้อนี้อ่ะสี่คนน่ะ
ท้ายคลิปความใจบ่ครบเลย น้ำคาเถาแกดิ
โอ้เคยทำงานธนาคารเหมือนกันเลยเนาะ ตอนนั้น
อ๋อแบ่งหมื่นเหมือนเลยเตี๋ย
อืมแบ่งหมื่น
แก้ว
แต่คนละเจ็ดหมื่นดิ
ได้คนละเจ็ดหมื่น
แต่คนละเจ็ดหมื่นครับพี่น้องเอ้ยตามรักอาราไบที่อื่น ที่คลิปเบาเหนือไทยอย่างก็
จะได้เยอะ
เออไทยที่ว่าแกล้งพี่ดอนที่ปู่พยานนี่ครับอันนี้ผลได้วันละแสนนะ แต่บ่าวเหนือสาวอีสานครับน้องๆเขาก็ทำงานมันเป็นเพิ่นเป็นเท่าแก่ของบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยละ
เท่าแก่ที่เอาสตรอเบอรี่มาส่งโรงงาน
อืมสาวอีสานนะ นี่ครับกว่าจะหาเงินได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ยแต่เจ็ดหมื่นจริงได้น้อยที่สุดละเจ็ดหมื่นนี่ พวกพี่เมธพี่ยอดนี่เขาได้วันละเก้าหมื่นพี่น้องเอ้ย
แล้วก็
แต่พวกพี่เพิ่นเป็นอาราไบประจำแต่ของบ่าวเหนือสาวอีสานเนี่ยเป็นอาราไบชั่วคราวนะแม่นบ่น้องเนย
จ้า เอาละไป
ก็เนี่ยเออ เข้างานเจ็ด
ส่งมือมือ
เข้างานเจ็ดโมง เลิก
ห้าโมง
เลิกห้าโมงแต่แต่ไอเมฆก็ยอดเขาจะเข้างานเจ็ดโมงอะ หกโมง
แต่ที่จริงก็เจ็ดโมงแล้วแต่ว่าแกมาถึงหกโมงครึ่งแกก็ทำเลย
ที่เข้าเจ็ดกัน อืม
อ๋อมาถึงหกโมงครึ่งก็ทำเลย แต่เพิ่นก็ได้วันละเก้าหมื่นพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นไปรับใบประจำแต่บ่าวเหนือสาวอีสานนี่เหมือนไปรับจ๊อบครับเหมือน
เอาแฮม
เราไม่ไปก็ได้เออเราไม่ไปก็ได้ถ้าไปก็ได้เงิน
อืม
ก็เลยตัดสินใจไปครับวันนี้นะ กว่าจะได้เงินมาใจยิบขาดพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ฮ้อนฮ้อนสาวสารฮ้อนบ่
ฮ้อนอยู่
จะขาวตรงนี้จะขาวเลยเพราะว่าอย่างวันนี้ใส่เสื้อใส่เสื้อใส่เสื้อกันหนาว
ห้องอยู่แต่หันบ่มีเหงื่อหอวันนี้เหรอ
แต่ตรงนี้จะดำเลยได้วันนี้นะ อาจารย์เมื่อยปะ ได้เงินมาก็หายเหนื่อย
ได้มื้อนี้ก็เบิดมื้ออื่น
อืมหมื่นต่อยอดต่อยอด
ไปช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้อง น้องๆทีมงานสายปานนี่เด้อพี่น้องเด้อเอาหน้าว่างอยู่นะเมื่อยบ่ ฝากบอกคนน้องบ้านอย่างไร คิดถึงนะอะไร
คน คิดถึงทุกคนนะทุกคนก็สู้ๆเด้อ
อยู่ทางไทยก็จะสู้เนาะ
ทุกคนก็สู้ๆเราต้องสู้เราต้องผ่านช่วง
อืม
วิกฤตนี้ไป
เน่นอยู่
น้ำกัน
เดี๋ยวนี้ประเทศไทยยิ่งนักเนาะ
อืม
โลก มีแต่เกาหลีกันนี่วันละสองพันวันละพันเจ็ดพันแปดอยู่พี่น้องเว้ย ก็สู้ๆกันนะครับทุกคนสู้กันไปก่อนบ้านเนี่ยสาวๆก็น้องก็สู้ๆกันเนี่ยนะ ไปจบคลิปกันสาวๆ เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย จักเมื่อยยังบ่ได้เมื่อยเมื่อย
คือสิเป็นลมนี่ละติ
เมื่อย เออคือยังจะเป็นลมนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ หายใจหอดหน้าอกนี่นะ
บ่าวเหนือกับสาวอีสานกับพี่นกกับนิดหน่อยนะเว้ากันตลอดจ้ะเวลาทำงานอยู่
อืม
โอ้ยสะอ่อนเพิ่นเฮ็ดงานสวนเบิดปีเบิดแล้ง
เนาะ
สี่คนนี่จะไปเฮ็ดงานสวนพอกำกานี่ละ
<laughs> บ่าวเหนือก็อยู่ที่หลัง
เบิ่งเบิ่งเวลาเบิ่งเวลาทุกตลอด
อืม
เมื่อยเมื่อยได้พี่น้องไปถามน้องถามหัวหน้าน้องหน่อย
ดิ
จักโมงนี่ผ่านไปยี่สิบนาทีสิบห้านาทีบ่าวเหนือก็ถามไปแล้วครับเพราะอย่างว่าใจเขามันอยากเลิกงานน่ะเนาะ
สะอ่อนอีหลีจ้ะพี่
เออนี่ละเท่าวันไหนก็
อืม
นาฬิกาลูกจ้าง แต่เวลานี่เวลาเวลาเจ้านายอย่างว่าพี่น้องเอ้ยกว่าจะค่ำกว่าจะมืด
อืม
เมื่อยเมื่อย
อืม
อย่างพี่ประเทศงานอย่างพี่เมฆเขาเฮ็ดงานเนี่ยชิวขนาดเลยพี่น้องเอ้ยเลิกงานมาเพิ่นก็ยิ้มเออ
เพิ่นก็มีความสุขในแบบของเพิ่นเนาะเพิ่นชินก็บ่รู้
แม่นอยู่ แต่เฮามัน อาจจะบ่ชิน
บ่ บ่ชินใช่ก็บ่
บ่ชิน
อืม
ชิน
แล้วก็บ่อยากจะชินม่อมพี่น้องเอ้ย บ่เมื่อยเมื่อยบอกเมื่อยจริงๆเลยไปติดตามคลิปหน้าจากลาไปก่อนจากลาทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับอืม
กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับเอาน้อง
สวัสดีค่ะ